闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線、ざれ言などは吐き捨て。
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาเล่าสรุปสไลม์เล่ม 13 คลิปแรกกันเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็น 13.1 และแล้วพวกเราก็เดินทางมาถึงสงครามอันยิ่งใหญ่กับจักรวรรดิตะวันออกนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะรู้เนื้อเรื่องว่ามันจะเป็นยังไง ก็ขอให้ทุกคนติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ กาโดร่ากำลังกังวลว่าจะแจ้งเรื่องให้ริมูรุทราบดีไหม ว่าเขาได้แจ้งยูกิไปก่อนหน้านี้ว่าให้ระวังตัวจากใครคนหนึ่งที่แทงเขาจากทางด้านหลัง แต่สุดท้ายกาโดร่าก็ได้ตัดสินใจไปรายงานกับริมูรุเพื่อความสบายใจนะครับ ในตอนนี้กองทหารรถถังมนตาจำนวน 200,000 นาย และกองทหารทยานศึกเวหาจำนวน 40,000 นาย ได้เคลื่อนพลเข้ามาในเขตเทมเพสแล้วเรียบร้อย โดยตั้งกองทัพห่างจากเมืองหลวงริมูรุห่างออกไปประมาณ 30 กิโลเมตร ริมูรุที่เฝ้ามองโดยอากอสอยู่ ก็ได้แต่คิดว่าในตอนนี้เขากำลังได้เปรียบ เพราะกุมความลับและแผนการของจักรวรรดิไว้ในมือ เขาจึงพยายามจะเสแสร้งว่าลนลานรับมือไม่ไหวนะครับริมูรุได้ส่งกองพลของกอปตะ และกองพลของกาบิลออกไปประจำที่เรียบร้อยนะครับ เหลือเพียงแค่รอสัญญาณเริ่มสงครามก็เท่านั้นริมูรุได้โทรไปหากาเซล ใช่ครับฟังไม่ผิดริมูรุได้โทรไปหากาเซลด้วยคอมพิวเตอร์เวทมนต์ที่เขาพัฒนาขึ้นมา เพื่อความสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสาร เขาได้ถามความเห็นของกาเซลว่าควรจะเริ่มสงครามเลยดีไหม กาเซลมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ซึ่งกาเซลก็ได้ให้คำตอบกับริมูรุว่าไม่ต้องห่วงทางดวากอน เทมเพสจะทำอะไรก็เชิญตามสบาย เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ประเทศดวากอนก็จะยืนหยัดเคียงข้างเทมเพสอยู่เสมอนะครับ มันจึงทำให้ริมูรุได้ตกลงในใจว่าเขาพร้อมที่จะเคลื่อนทัพแล้ว เพราะทางจักรวรรดิเคลื่อนทัพเข้ามาในเขตปกครองของเขาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แต่ก่อนอื่นริมูรุตกลงกับกาเซลไว้ว่า เขาจะส่งราชทูตไปยืนยันก่อนว่าทางจักรวรรดิยินดีที่จะทำสงคราม เพราะหากจักรวรรดิยอมถอยริมูรุก็จะปล่อยไป แต่ถ้าเกิดไม่เขาก็จะไม่ออมแรงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเมื่อบทสนทนาของริมูรุกับกาเซลจบลง ริมูรุจึงตัดสินใจที่จะส่งเทสทารัสซ่าให้ไปเป็นราชทูตส่งสารเพื่อยืนยันจุดประสงค์เพื่อเริ่มสงครามนั่นเองนะครับ ทางฝั่งของกองพลทหารรถถังมนตาที่มาตั้งทัพในเขตเทมเพสก็กำลังรอจังหวะโจมตีอยู่เหมือนกัน นายพลโทแกสเตอร์ ผู้นำกองทหารรถถังมนตาจำนวน 2,000 คัน ก็กำลังคิดถึงอนาคตที่เขาจะได้รับยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ เขาคิดว่าสงครามครั้งนี้ ฝ่ายเขาจะชนะแน่นอน เขาจะโค่นล้มราชากาเซลผู้เป็นวีรชน และนำเอาความสำเร็จกลับไปถวายองค์จักรพรรดิแค่คิดถึงความหอมหวานนั้น เขาก็ดีใจจนเนื้อเต้นไม่ไหว ความสามารถของพลโทแกสเตอร์คือการได้ยินเสียงทุกสรรพสิ่ง หรือ unique skill ผู้บรรเลง เขาสามารถได้ยินเสียงรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเสียงอากาศ เสียงสิ่งมีชีวิต หรือเสียงวัตถุ เรียกได้ว่าเป็นความสามารถที่เหมาะจะบัญชาการกองทัพได้เป็นอย่างดี แต่ทันใดนั้นนายพลแกสเตอร์ก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังเร่งมุ่งหน้ามาทางเขา เป็นฝีเท้าที่ว่องไวและมีจำนวน 100 คน เขารีบสั่งให้รถถังมนตาเตรียมตั้งรับทันที แต่ทว่าสิ่งมีชีวิตที่ปรากฏมาให้เห็นในสายตาก็คือ ร่างสูงใหญ่ของหมาป่าที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของจอมมารรันก้านั่นเองนะครับ บนหลังของรันก้ามีหญิงสาวผู้งดงาม ผมสีขาวพริ้วไสวกับดวงตาสีแดงชาดจับจ้องมองมาอย่างสง่า นายพลแกสเตอร์ไม่เห็นถึงจุดประสงค์ร้ายเขาก็ยอมให้รันก้าวิ่งเข้ามาหาในที่สุดเทสทารอซ่ากระโดดลงจากหลังของรันก้าอย่างงดงาม พร้อมกับย่างก้าวเข้ามาหานายพลแกสเตอร์ด้วยท่าทีไม่เร่งร้อนและไม่หวาดกลัว ใบหน้าสวยสะกดสายตานายทหารทุกคนในกองทัพไม่เว้นแม้แต่นายพลแกสเตอร์ เททารอซ่าก็ได้เอื้อนเอ่ยจุดประสงค์ที่เธอมาในที่สุด แต่ในจังหวะนั้น เธอก็เสกไฟสีดำลุกท่วมทุ่งโอบล้อมป่าเอาไว้ พอไฟดับลงก็ปรากฏเป็นเส้นสีดำขนาดยาวแบ่งกั้นเส้นสนามรบกับป่าไว้อย่างยิ่งใหญ่ เธอประกาศก้าวด้วยน้ำเสียงไม่ทุกข์ไม่ร้อนอย่างเสียงดังฟังชัด เธอประกาศว่านี่คือสารจากท่านริมุรุ หากพวกท่านมีจุดประสงค์ที่จะเริ่มสงครามก็ให้ก้าวข้ามเส้นนี้มา แน่นอนว่าในวินาทีที่ข้ามเส้นสีดำแห่งนี้ ทางเทมเพสจะไม่มีการออมมือใดๆทั้งสิ้น ข้ามมาเท่ากับตายสถานเดียว หวังว่าทุกท่านจะเตรียมใจมาแล้ว แต่หากไม่มีจุดประสงค์จะทำสงคราม ก็ขอให้ถอยทัพกลับไป พอพูดจบ เททาลซ่าก็ถือว่าธุระของเธอจบลงแล้ว เธอจึงเดินหันหลังกลับไปแล้วข้ามเส้นสีดำไปเพื่อจะขึ้นหลังรันก้าเช่นเดิม ทางนายพลแกสเตอร์ในตอนนี้ เขากำลังเดือดดาลเป็นที่สุด จอมมารกำลังหยามหน้าเขา ส่งราชทูตมาแจ้งเรื่องของตนโดยไม่ฟังความเห็นของทางฝั่งเขาสักคำ แน่นอนว่าเขาจะไม่ทำตามคำที่หญิงสาวพูด แกสเตอร์สั่งให้พลแม่นปืนยิงหัวเททาลซ่าทันทีที่เธอเดินจากไป โดยอาศัยในจังหวะที่เธอเผลออยู่ หวังจะปลิดชีพเธอให้ตายคาที่เพื่อหักหน้าจอมมาร แต่เททาลซ่าเธอก็หยุดกระสุนปืนที่พุ่งมาเหนือความเร็วเสียงด้วยมือเปล่าเพียวๆ เธอพูดขึ้นอีกว่า นี่คงเป็นคำตอบของท่านสินะเจ้าค่ะ ยินดีค่ะ งั้นเรามาทำสงครามกันแบบตรงไปตรงมากันดีกว่าค่ะ หลังจากที่เธอพูดจบ เธอก็ควบหลังรันก้าห่างออกไปจนลับสายตา โดยทิ้งนายพลแกสเตอร์ที่น่าเสียเอาไว้อย่างเงียบๆ แต่หลังจากนั้นไม่นาน นายพลแกสเตอร์ก็ได้ออกคำสั่งให้เริ่มทำสงครามทันที เขาสั่งให้รถถังมนตราทั้ง 2,000 คันเคลื่อนที่ และไล่บทขยี้เหล่ากอบลินไรเดอร์ที่มากับเททาลซ่าเมื่อครู่ ส่วนทางฝั่งของบนฟ้า เรือเหาะจำนวน 100 ลำก็ได้เริ่มเคลื่อนที่ และไล่โจมตีหน่วยฮีริวของกาบิลทันที ทางฝั่งของริมุรุนั้น พอได้รับแจ้งว่าอีกฝ่ายเริ่มทำสงครามแล้ว เขาก็ได้สั่งให้รามิลิสย้ายเมืองหลวงทั้งเมืองเข้าไปไว้ในเขาวงกตชั้นที่ 101 ทันทีเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสรุปสลาม 13.1 นั่นเองครับถือว่าเป็นการเปิดเล่มมาได้ดีนะครับหลังจาก EP นี้ไปก็จะเข้าสู่ความมันดุเดือดเหล่าสามสาวจะเด็ดหัวทหารยังไง ก็ขอให้ทุกคนรับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมเปิดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ทุกคนจะได้กดเข้ามาดูอย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ